โอ้ นี่เป็นกบนะครับ กบภูเขานะครับ
บ่มีแอปมีเอิบมีหยังจักอย่าง
โอ้ อันนี้ปลากั้ง โอ้
ถุงละ100คือกันบ่เนี่ย
เบิดละตี้
บ่เบิดดอกน้ำมันแห้งปะ
เฮ้ยได้
ห้วยพุดอะห้วย หินหมื่น
ไม่เห็นเมินนะครับ
ห้วยหินหมื่น อำเภอห้วยสุนเขียว
<laughs>
จังหวัดห้วยน้ำลาย
แบตเบิดตีเนี่ย
ลาว่ามันสิบ่หมดน้ำมันยังสิล้นขาดบักใหญ่
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง แล้วก็ท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมช่อง Lambo Hunter นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยว พาไป ดูตลาดนะครับ เป็นตลาด ไทย-ลาวนะครับ เป็นตลาดชายแดนนะครับ ที่อยู่ที่บ้านบ่อเบี้ยนะครับอำเภอบ้านโคกนะครับ ตลาดชื่อว่า ตลาด ช่องมหาราชนะครับ เมื่อก่อนนี้จะเป็น ชาวบ้านเขาเรียกกันห้วยมะหลงนะครับช่องห้วยมะหลงนะครับ ก็ เดี๋ยว จะพาขับรถไปเรื่อยๆครับ ก็ตอนนี้อากาศดีมากเลยนะครับ ตอนนี้อากาศ 23 องศาครับ ตอนนี้เวลา 7 โมงนะครับ 23 องศานะครับ ไป เดี๋ยวถึงตลาดแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ขี่รถมา เมื่อกี้ขี่รถมาประมาณ 2 นาทีนะครับ ก็ถึงหมู่บ้านแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นหมู่บ้านบ่อเบี้ยนะครับ เป็นหมู่บ้านสุดท้าย ติดชายแดนเลยนะครับ นี่ครับ พอขับรถขึ้นมาก็จะเจอกับ ด่านนะครับ ด่านตชด 314นะครับ จอดข้างบนได้ไหมครับพี่
ขึ้นไปทำอะไรครับ
ก็ไปเที่ยวตลาดนี่แหละครับ
อ๋อ น่าคุ้นๆนะ
นะ
อ๋อโบตีเนี่ย
ครับ ครับ
จำกันได้ปะเนี่ย
ใช่ป่ะเปิดนะโอ้
แม็ก หมูตนนะ
เออจำได้จำได้
เอออีขึ้นไปเห็นยังเนี่ย
ฮะ
ขึ้นไปย่างได้ไปเสีย
ไปเที่ยวไปถ่ายคลิปไปถ่ายอันนี้เบิ้ง
อ๋อเอารถไว้ข้างลุ่มได้ปะเพราะว่าข้างหิงรถมันไล่อะ
ได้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 โอเคโอเค
ขึ้นไปข้างล่างนี่เขาคาไม่คารถเขาไล่ยัง
โอเคโอเค
อืม
เจอตชดนะครับ เป็น เพื่อนเก่านะครับ สมัยเรียนอยู่ฟอกท่า บอกให้จอดข้างล่าง เพราะว่าข้างบนรถมันเยอะนะครับ พอจอดรถเสร็จก็เดินขึ้นเนินนิดนึงนะครับ นี่ ตลาดการค้าชายแดนไทย-ลาวช่องมหาราช ตำบลบ่อเบี้ยอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ นี่เป็นร้านเนื้อนะครับ นี่เป็นผัก หวานนะครับ
เป็นผักหวาน
พุ่งเขาได้วะเนี่ย
งูมันน่ะมันกำมันที่หน่อย
เรื่องนี้เป็นกำนี่
มันกำไงให้หน่อย
กำละ20 บาท
อ๋อ กำละ20 บาท
ครับบริยายเฮีย
เนี่ยเป็นบ่
ครับแม่นแม่นแม่น
เป็นยังบ่
ครับ
20 บาท ทั้งวันปลาครับวันนี้นะ
ครับเก็บปลามา
พ่อมามันช่วยเรียกยังกูนะ ว่าดีไหนเรียก
นี่ดูมันยังเนี่ย
ห้อยหน่อย ห้อยกำบก อันห้อยจูบอันนี้ห้อยอันนี้เสรีเนี่ย เจ้าโกห้องเนี่ย ห้อยเสรี
พุ่งเราเขาได้เนี่ย
สาวบ้าเนี่ย
โอ้ได้ไล่ข้างนอก
วันก็บุกมันนำเฮง
ยามนี้มันอ้วนยาม
เอาน้ำเละ
หอยธรรมชาติครับ
อาเซีย
เดี๋ยวลงมากันลงมากัน
ก็ได้นี่นะห่อไปลวก
ยามโกยไปจอย
วัน
โอ้ นี่เป็นกบนะครับกบภูเขานะครับ โอ้โห3 ถุง คล้ายๆกบเนี่ย ฮะ ถุงละ100โอ้ได้เยอะอยู่นะครับถุงละ100เมาเขาได้ไง100บ่
บัญชีมาลง
บัญชีมา
บั
เบิดเนี่ย
บ่มีแอปมีเอิบมี
โอ้นี่ปากกังโอ้
ถุงละ100ที่กันบ่เนี่ย
เบิดละจี้
บ่เบิดดอกน้ำมันแห้งปะ
เฮ้ยได้
ห้อยพูดอ่ะห้อย หินมืน
ไม่หินเมินนะครับ
ห้อยหินมืน อำเภอห้วยสุนเขียว จังหวัดห้วยน้ำลาย
บ่ป้า
เอาเดี๋ยว
เอาเข้ามาเนี่ย
เอาเลยเจ้าว่าเจ้าอันนี้เอาค่อยเอาเบิดเลยอ่ะ อันนี้ค่อยเอา แล้วก็ ปลานี้
ต้องไปข้างก่อนมันตาย
เอา500อ่ะน้ำเมา500 6คุ้งได้ป่าวะ
เดี๋ยวหน้าเอาคุณดูคุณให้เอา
อันนี้ เก็บไว้ค่อยดีจ้ะ
อันนี้เอาไปก่อนเด้อ
เก็บไว้ให้ค่อยนี่ก่อนค่อยลงมาค่อยเอา เนี่ยหาคุ้ง
จ่ายเงินไปก่อน
เราปลาก็
ลูกมันไปก่อนนี้ลูกมันก่อนนี้
ลูกมันให้
ปลาเอาลูกมันให้เราเด้อ100
ถุงละ100ครับ
โอ้ได้ของกินแล้วครับ เป็นร้านขายกับข้าวของแม่นะครับ ไปดูกัน มีอะไรขายบ้าง นาวาขายอะไรบ้าง
ขายอะไร
ฮะ
ก็ ถ่ายวิดีโอนี่ไง
มีอะไรบ้างเนี่ยขนมจีน
แล้วก็ตำมะเขือ
ยำมะเขือ นี่อะไร
ส้มตีนควาย
ส้มตีนวัวตีนควาย อันเนี้ย
ไม่รู้อะไร
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ อันนี้อะไร
อันก็ส้มตีนควาย ดำ
ยำมะเขือนี่ใครทำนาวาเหรอ
ไม่ใช่แม่
อันนี้อะไร
มีหมกข้างในไก่
เครื่องในไก่
พริกนี่ถุงละ20 บาทนะครับนี่ ไปซื้ออาวุธแท้มันเป็นร้อยนึงกว่าอย่าง ปลาดุกนะครับ นี่ครับจะเป็นรั้วกั้นนะครับ แต่ยังไม่ใช่สุดเขตแดนนะ เราต้องไปถามที่ ตำรวจดู นี่สุด เป็นรั้วกั้น นี่สุดเขตแล้วใช่ไหมพี่
ฮะ
สุดแล้วใช่ไหม
ยังข้างในนั่นน่ะ
แต่เขาห้ามเข้าไปแล้วเนาะ
ครับ
ฝั่งลาวนี่อีกกี่กิโลครับเนี่ย
ฮะ
ฝั่งลาวอีกกี่กิโล
โอ้หลายกิโลอยู่ 5-6 กิโล
5-6 โลเนาะ ครับนี่ก่อนแล้วครับ ตามมาดีเป็นตาม ป่า ได้ของกินนะครับ ไปตลาดมา ปลาช่อนภูเขา ช่อนภูเขานี่ มี200นะครับ แล้วก็มี กบ ภูเขา กบหอน กบ เรียกหลายอย่าง กบหมื่น กบหอน 2 ถุง 100นะครับตัวนี้ ไปกลับบ้านดีกว่าครับ